ช่วงนี้เราก็ยังมีในส่วนของไฮโดรลิกนั่นเองค่ะนะคะสำหรับใครที่บอกว่านะคะใช้กันอยู่แล้ววันนี้จัดราคาสุดพิเศษกันด้วยเลยนะสำหรับในส่วนของไฮโดรลิกของเราค่ะ จากราคาปกติแล้วนะคะ700กว่าบาทเลยนะ แต่วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะลดเหลือเพียงแค่ 639 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้คุณลูกค้านะคะซื้อทุกๆ 2 แกลลอนเนี่ยเราจะแถมในส่วนของเสื้อยืดนะคะให้ 1 ตัวพร้อมกับแมสให้ด้วยนะคะแล้วก็ซื้อครบ 10,000 บาทนะคะจัดแถมให้เลยเป็นชุดเครื่องดื่มนะคะ ซื้อครบ 12,000 บาทนะคะ แถมไปเลยค่ะกับในส่วนของข้าวสารนะคะ 5 กิโลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะสนอกสนใจสามารถแวะรับกันก่อนได้เลยนะคะ เรียกกันได้ว่านะคะวันนี้ก็เราจัดงานกันมานะคะวันที่ 4 กันแล้วนะสนอกสนใจนะคะ สามารถรับโปรโมชั่นบริเวณด้านหน้าร้านกันก่อนได้เลยนะคะ กับในส่วนของทางร้านหนองฉางการเกษตรนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษ วันนี้นะคะก็วันที่ 4 แล้วพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะ ใครที่บอกว่าใช้กันอยู่แล้วนะคะ กับในส่วนของ ไฮโดรลิกนะคะก็สามารถแวะรับกันก่อนได้เลยนะคะนะเรียกกันได้ว่านะคะสำหรับใครที่บอกว่าเดินซื้อของกันบริเวณด้านในเสร็จแล้วนะคะก็สามารถมาสั่งออเดอร์ที่บริเวณด้านหน้ากันก่อนได้เลยนะคะ เราก็จะมีพี่ๆนะคะทีมงานคอยต้อนรับนะคะ และก็นะคะคอยแนะนำให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสามารถใช้กับรถแทรกเตอร์นะคะรถดัมก็ได้สำหรับในส่วนของไฮโดรลิกของเรานะคะเรียกกันได้ว่าคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมค่ะ จากบางจากนั่นเองนะคะสนอกสนใจค่ะสามารถมาสั่งออเดอร์ที่หนูได้เลยนะคะนะจากปกตินะแกลลอนอยู่ที่ 700 กว่าบาทนะคะลดเหลือเพียงแค่ 638 บาทเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้น 639 บาทนะคะสนใจก็สามารถนะคะแวะรับกันก่อนได้เลยบริเวณด้านหน้าเลยค่ะ